วันนี้ยังไม่ได้ลูกค้าเลยเนาะแก
พี่เที่ยวไหมพี่หนู2,000
หนู1,500จ้า
1,500เหรอพี่โอเคไหม
1,500 จ้าหนู1,500
1,500
พี่หนู1,000
พัน
1,000
ลดลงเหลือ1,000
โอ้ยหนู500จ้าหนู 500
500 หนูมีอะไรดีอ่ะ
หนู500แอบอดี
หนูเอลดีเหรอ
หนูไม่เอาตังค์พี่หนูเอวดีนะ
เอลดีไม่เอาตังค์เลยเหรอ
เออไม่เอาตังค์เลยเอวดีนะ
อันนี้500อันนี้ไม่เอาตังค์เลย
ไม่เอากัน
เออพี่คะ
500 ไม่เอาตังค์เลยเอลดีนะ
หนู 5,000ค่ะ
หนู5,000เหรอ
ใช่ค่ะ5,000
ไปกับคนนี้ดีกว่าคนนี้ไม่มีเขี้ยวคนนี้เขี้ยวดำ ไปกับคนนี้ดีกว่า
เขาก็บ่เรียกเขาว่าฮะ
ยังว่ามันมางามหมองใดมันคือบ่เรียกว่า
ฮะ ว้ายเขาว่ามันแขวดำเขาว่ามันแขวดำ
ฮะ ฮะ เขาบ่เรียกมึงเขาก็ว่ามึงบ่มีแขวติ
ฮะ เฮ้ยมันไปเอาโลดตามันว่าถึงของ ผู้ให้ผู้หน่อยๆเตี้ยๆ
เออ
ให้มันไปเอาเลย
เห็นไปเห็นไป
ให้มันไปโลดว่ะ